ดูทุเรียนน้ำปลาร้าแล้วก็มาดูฝรั่งกิมจูเนี่ยแม่เอ้ยกำลังติดหน่วยเลย นะอันนี้คือในโครงการเจลุยลุยสวนจ้ะ หน่วยมากมายกายกองเช่นเดียวกันหน่วยฝรั่ง นะจิมจูจากกำลังติดดอก ด้วยติดหน่วยดา แล้วก็แวะมาดูตรงนี้แม่ยายรู้ไหมเรานี่เงาะ เงาะในสวนบ้านสมัยกลางในโครงการเจลุยลุยสวน นี่ก็ดกคือกันที่แม่ยายนี่ เป็นพุ่มเป็นพวงมากมายนี่คือเงาะเงาะเงาะ อยู่ในบ้านสมัยกลางจ้ะเห็นไหมเราแม่ยาย เป็นพุ่มเป็นพวง นะ มากมายใหญ่ หลายเลยดีแม่ใกล้ที่สุกแล้วนี่คือเงาะในสวน ในบ้านเราบ้านสมัยกลางนี่แหละจ้า มีทุกอย่างไม่เชื่อก็มาดูเอา จ้าพอมาดูเงาะเลยแม่ยายมาดูนี่ต้นทุเรียนใหญ่ได้แม่นี่ จ้า ทุเรียนใหญ่ปลูกไว้ สามสี่ ปีละจ้าเห็นเป็นต้นขนาดนี้ ก็มีอยู่ หลายต้นอยู่ดีแม่เอ้ยนี่ นี่คือทุเรียนใหญ่ จ้าทุเรียนใหญ่ที่ ปลูกเอาไว้ ก็เห็นเป็นรูปพระธรรมนามพระธรรมอยู่ดีแม่กาว่า น่าจะได้กินหน่วยอยู่จ้ะพี่น้องเรา